เนาะ เพื่อได้คุยเข้าใจเนาะ บ่เสิร์ชเนาะ
คือเฟซคือไลน์นี่ก็ยังแจกคือเก่าแล้วเนาะ ถ้ามีคนสนใจแม่นบ่
โดย หรือว่าอยากช่วยเหลือทางครอบครัว ซื้อข้าวซื้อน้ำหยังก็ว่าไปกะช่วยเหลือเข้ามาได้เนาะ ทางหล้าเนาะ
คือเขานี่ซื้อแบบใดเนาะ
ซื้อเป็นสอบเลย ซื้อเป็นปอง
สอบ อ๋อ ซื้อเป็นสอบ
โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ หรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าต่างประเทศ ก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel ตอนเวลาเที่ยงๆ มื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็เดินทางมาหาสาวโสดหน้าใหม่เนาะ มาเปิดใจเป็นครั้งแรก ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเป็นแนวใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาครั้งแรก บ่ฮู้ว่าสาวโสดอายุเท่าไหร่ ก็มาลุ้นมาชมกันว่าชื่อน้องแนวใด คือสาเหตุเพิ่นโสดมา หรือว่าจังใดก็ว่ากันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สาววาสนาก็มาเป็นครั้งแรกก็คอยติดตามรับชมเด้อเนาะ ก่อนอื่นสาววาสนาก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง FC เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาววาสนาในเด้อเนาะ สิได้มีกำลังแฮงใจถ่ายคลิปถ่ายทำสาวโสดหน้าใหม่ให้ทาง FC สาววาสนาได้เบิ่งเนาะ ก็สิได้ติดตามช่องสาววาสนาไว้เด้อเนาะ สิได้เห็นสาวโสดหน้าใหม่เด้อๆ แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาหน้าฝนแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยไปถ่ายคลิปกะสิลำบากแน่น้อยนึง เพราะว่าต้องไปตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ โดยกะสิบ่เว้าหลายเนาะ สาววาสนากะสิขอเข้าไปสัมภาษณ์สาวโสดก่อน เพราะว่าเพิ่นมาฮอดที่เนาะ เพราะว่ามากับทีมงานหลายๆ คนมื้อนี้เนาะ เป็นจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางสาวโสดอีกพร้อมเนาะ โดยเข้าไปทักทายสบายดีขึ้นนำกัน โดยสบายดี
สบายดี
ก็มาเป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะ อันกับบ่าวเสิร์ชสองคนมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า
ก็ครั้งแรกนั่นแหละ
แม่นอยู่ มายังทันฮู้ชื่อน้องเพิ่นเนาะ
แม่น
ก็ขออนุญาตถามชื่อน้อง ชื่อแน่ น้องหยังวะ
หลิง
น้องหลิง
น้องหลิง อายุจักปียังอะ
17 สิเข้า 18 แล้ว
โอ้ ปัจจุบันนี่ 17 กะสิเข้า 18 แล้ว
อ๋อ ก็ 10 ก็ซ้ำ 18 อะเนาะ
อีกจักเดือนยังบ่ฮอด 18 นี่เนาะ
เฮาเกิดเดือน 11 นะ
โอ้ ถือว่าฮอดเดือน 11 สิเข้า 18 เนาะ
แต่น้องก็คนผู้ใหญ่อวบใหญ่เนาะ
โดย
ก็เลยแบบ มีช่องอื่นขึ้นก็มาถ่ายทำได้ ก็คือว่าเปิดใจบ่น้องละ
โดย
โอ้ เปิดใจหาคนคุย
เป็นแน่
ถือว่าคือเป็นผู้งามปานนี้ก็โสดบ่เนาะ
ผู้จบผู้งามเนาะ
แม่น ที่ผ่านมาบ่มีคนคุยบ่เลยว่าได
บ่มี
บ่มีเนาะ
แบบให้น้องหล่าสาเหตุโสดนี่เป็นอะไร อยู่แต่ในบ้านหรือจะจังได
เฮาอยู่เฮือนเด้ เอาหลาน
โอ้
โอ
เพิ่นอยู่เฮือนเอาแต่หลานก็ได้บ่มีคนมาคุยเว้าเสิร์
้ คือว่าบ่สู่ไปหลิ้นไปเที่ยวบ่ปานใดเนาะ
แม่นอยู่ อยู่แต่เอาหลานเอาหยังแบบเพิ่นก็คิดว่าผู้บ่าวเห็นก็อุ้ยมีลูกบ่จังซี่แท้หลาน
<laughs> โอ
<laughs> ก็เลยอัน้ บ่มีผู้บ่าวมาดมเห็นหลานน้อยเนาะ
แม่นๆถือว่า บ่ค่อยได้ดินได้เที่ยวพอปานใดน้องเนาะ
แม่นอยู่
ถือว่า ส่วนหลายก็เฮ็ดเวียกช่วยพ่อช่วยแม่แล้วก็เอาหลาน หลานนี่ลูกของเอื้อยบ่น้องหรือบ่ได้
ลูกของอ้าย
ลูกของอ้าย
พ่อแม่เจ้ามียังครบบ่
หึ
พ่อแม่เจ้าก็ยังครบเบิดบ่จังได
มีแต่แม่ พ่อเสียแล้ว
โอ้ พ่อนี่เสียแล้ว ດົນແລ້ວບໍ່ນາງ ພໍ່ເສຍ?
ໂດຍ.
ໂອ້
พ่อเสียก็โดนนานเลย บัดนี้ปัจจุบันนั้นครอบครัวของน้อง อ้ายน้องนี่มีจักคน
มีอ้ายสองคน
มีอ้ายสองคน
มีแต่อ้ายบ่
โอ้
เจ้าเป็นลูกหล้า
ໂດຍ.
เพิ่นสิเป็นลูกสาวหล้า
ແສດງວ່າໃນລູກກັບແມ່ນີ້ມີລູກສາມຄົນ ມີລູກສາວຄົນໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ກໍມີນ້ອງເປັນລູກສາວຫຼ້າຊ້ຳ.
ແມ່ນ.
ເອົາແລ້ວ.
ລູກສາວຫຼ້າບັດນີ້
ສາວຫຼ້າ.
ແບບເປັນໄດ້ນ້ອງຫຼ້า ฐานะครอบครัวกับแบบน้องหล้าได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
ບໍ່ໄດ້ເຮັດແລ້ວ.
ມີແຕ່ວ່າຊື້ເຂົ້າກິນ.
ໂດຍ.
ຄອບຄົວກໍບໍ່ມີ.
ອັນບໍ່ໄດ້ເຮັດນານີ້ ບໍ່ມີນາບໍ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າບໍ່ມີເວລາເຮັດ?
ຂາຍແລ້ວ.
ເປັນຫຍັງຄືຂາຍນ້ອງຫຼ້າ?
ຂາຍແຕ່ງເມຍໃຫ້ອ້າຍຕອນນັ້ນ.
ອໍ ແບບເພິ່ນບໍ່ມີຫຍັງ ພໍ່ກໍບໍ່ມີນະ ວ່າເສີດ ບໍ່ມີຄົນຄົ້ນຄວ້າເນາະ ກໍມີແຕ່ໄຮ່ນາທີ່ວ່າເພິ່ນກໍເລີຍຂາຍຊະບັດນີ້ ມາແຕ່ງເມຍໃຫ້
ຂາຍນາແຕ່ງເມຍໃຫ້ອ້າຍ.
ເພິ່ນມີລູກຊາຍສອງຄົນເດ້ ເພິ່ນຕ້ອງແຕ່ງເບິດເລີຍເນາະ.
ໂອ້ ຄືພໍ່ເສຍແຕ່ນ້ອງອາຍຸຈັກປີເນາະ?
ພໍ່ຫາກະເສຍຫວ່າງ 3-4 ເດືອນ.
ໂອ້
ພໍ່ນີ້ກຳລັງເສຍນີ້.
ພໍ່ຫາກະເສຍເນາະ.
ທີ່ມາຢູ່ເຊໂນນີ້ນ້ອງຫຼ້າ ກໍຄືວ່າຢູ່ດິນພໍ່ຫຼືວ່າດິນແມ່?
ດິນແມ່.
ພໍ່ເປັນຄົນບ້ານນີ້ເດ້?
ພໍ່ເປັນຢູ່ພຸ້ນ ບ້ານມ່ວງໄຂ່.
ອໍ ພໍ່ເປັນຄົນທາງບ້ານມ່ວງໄຂ່.
ບ້ານມ່ວງໄຂ່ ແຂວງຄຳມ່ວນ.
ບໍ່ ວ່າເສີດຢູ່ທາງອັນທາດໂພນ.
ສອງຄອນ.
ໂອ້
ທາງທາດໂພນ.
ສອງຄອນ ແຂວງເຮົາແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນຢູ່. ແລ້ວກໍແບບ
ເຂົ້າໂຮງຮຽນຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ອອກແລ້ວ.
ອອກແຕ່ດົນໄດ້ລະ.
ຫ້ອງນ້ອງຮຽນຮອດຫ້ອງໃດ?
ມ.1.
ຮຽນຮອດຫ້ອງ ມ.1 ແລ້ວກໍອອກ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຖືວ່າຫຼາຍປີເລີຍເນາະ.
ຫຼາຍປີໄດ້ຂຶ້ນອອກ.
ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ໄປຫາເງິນທາງຝັ່ງໄທທາງໃດບໍ່ ຫຼືວ່າໃດ?
ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ຖືວ່າບໍ່ເຄີຍໄປທາງໃດເລີຍ.
ໂດຍ.
ບໍ່ເຄີຍໄປທາງໃດເນາະ.
ມີແຕ່ເອົານ້ອງເອົາຫຼານ.
ມີຫຼານຈັກຄົນ ຫຼານເຈົ້ານະ?
ຫຼານຕອນຢູ່ນຳຕອນນີ້ມີໜຶ່ງຄົນ.
ແບບແຕ່ງເມຍມາເຮືອນບໍ່ ຄືຈັ່ງໃດ ຄືວ່າ?
ໂດຍ ຄົນນີ້ແຕ່ງມາເຮືອນ ອີກຄົນໜຶ່ງລາວໄປຢູ່ນຳເມຍ.
ສົງໄສເພິ່ນຍັງຂາຍໄຮ່ຂາຍນານະ ແຕ່ງເມຍມາເຮືອນນະ ໃຊ້ເງິນຫຼາຍໄດ້ບໍ່ເສີ ຕ້ອງໃຊ້ເງິນຫຼາຍ.
ແຕ່ງເມຍມາເຮືອນນີ້ຕ້ອງໃຊ້ງົບປະມານຫຼາຍ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າບ້ານເຮົາ ປະເພນີເຮົາ ຖ້າເອົາມາເຮືອນ ເອົາໃພ້ມາເຮືອນເນາະ ຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ຈ່າຍຫຼາຍ ຄ່າດອງກໍແພງຂຶ້ນແບບນີ້ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ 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 ໂອ້
บัดที่นี่ก็ได้อันให้หน้าตะกร้ากับบัหลายก็ได้ขายชะน้องหลานเนาะปัจจุบันนี่ก็คือว่าเฮ็ดแม่นี่เฮ็ดหยังแน่พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินนี่
ขายเครื่อง
ขายเครื่องไว้ได้น้องละ
เราขายหมากเผ็ดปลาแดกแล้วก็ขายผัก
อ๋อขายผักกันทั่วไปในตลาดนะเนาะบ่าวเสือเนาะ
อื
ขายได้ก็พอจะกำไรนิดๆหน่อยๆก็พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินนะขึ้นกะ
ม คล้ายๆตลาดใช่เนาะตลาดแรกคือตลาดเช้า
ตลาดเช้า
โอ้ขายตลาดเช้า
ถามมันเวิร์ดก็ไปขายบ่ตลาดแดง
หึบ่ได้ไปขึ้นมาเฮ็ดเครื่องขาย
อ๋อขึ้นตรง
โอ้น้องเคยไปขายอยู่ป่ะ
หึมีแต่อยู่เรือนเอาหลาน
โอ
ส่วนหลายก็อยู่แต่เฮือนน้องน่ะนะ
้สุดท้ายนี่มีแต่เอาหลานอยู่เฮือน
แม่นอยู่
บัดอ้ายกับนั่นเลยจ้ะกับพี่นางเลยจ้ะเนาะ
ไปเฮ็ดเวียก
โอ้
ขึ้นเฮ็ดเวียกแล้วขึ้นให้เห็น น้องเอาหลานเนาะ
อื
ให้แม่ขายของ
ม โดย นี่ก็คือ
แล้วที่นี่ก็เลยทางน้องขึ้นก็เลย อัน พวกคอยได้ไปใส่สาเหตุที่ขึ้นเปิดใจอยากมีคนโอ้คนล้มแบบนี้เนาะขึ้นก็เหงามาโดนนานนะพอสมควรนะขึ้นก็เริ่มใหญ่เป็นสาวขึ้นแล้วเนาะ
โดย
ก็อยากสร้างครอบครัวว่าซั่นซะ อยากมีคนคุยลองเบิงว่าซั่นเนาะน้องหลานเนาะเปิดใจมาหลายๆช่องที่ขึ้นมาถ่ายทำก่อนเอื้อยแล้วนะก็มีอยู่ว่าคนมาคุยจับเจ้าละ
อืม
มีอยู่
มีแบบ ชวนหลายพังไหน
คนไทย
ชวนหลายกับคนไทยน้องหล่ะ
โอ้สุดท้ายนี่เป็นคนทางฝั่งไทย โอ้คนทักเข้ามาเนาะหลายคนบ่เนาะ
ทักเข้ามา
หึบ่หลาย
โอ้
มีลายมีเพชรอย่างว่าน้องหลาน
มี
โอ้น้องก็เล่นลาเล่นเฟซคือกันเนาะ หากเล่นตอนถ่ายคลิปเป็นบ่หรือว่าเคยเล่นผ่านมาแล้ว
หลิ้นแต่โดนแล้ว
โอ้
ถามว่ามีไผทักมาคือเด่นตะโลนนะ
อืม เลย
ก็มีแต่ทางเอ้ยก็สิเอาเมื่อเจกเพิ่มเติมเนาะมีหนุ่มๆเขามาสนใจแบบไรเอ้ยก็ สิแนะนำให้ขึ้นเนาะเพื่อ
เลยพี่น้องเนาะ
ได้คุยเข้าใจเนาะพอเสือเนาะ
คือเฟซคือไลน์นี่ก็ยังแจกคือเก่าแล้วเนาะถ้ามีคนสนใจแม่นบ่
เห็นอยู่ เลย หรือว่าอยากช่วยเหลือทางครอบครัวซื้อข้าวซื้อน้ำอย่างก็ว่าไปกะช่วยเหลือเขามาได้เนาะทางหลานเนาะ
อ๋อ คือเขาในซื้อแบบใดเนาะเป็นกิโลซื้อ
ซื้อเป็นสอบเลยซื้อเป็นปอง
ซื้อเป็นสอบ
เป็นศอก
อ๋อ
ซื้อเป็นศอกเนาะ
แบบขึ้นแบบคล้ายๆแบบอ้ายขึ้นหาเงินดอกเงินได้แบบนี้นะว่าซื้อ
โอ
ก็ซื้อ้เป็นสอบไว้เลยเนาะน้องหลานเนาะ
ถือว่าอยู่ร่วมกันปัจจุบันในมีจักคนชาวเมือง
อยู่ในเรือนนะ
ก็
มีสี่คนหาถึงผู้น้อย
อ๋อ
โอ้หาทางลาน
ก็ แม่นอยู่
โดย
ก็มีอ้ายก็มีลูกอ้ายเนาะก็มีน้องหลานก็แม่ขึ้น
เลยพี่น้องเนาะแต่ว่าอยู่ร่วมกันปัจจุบันนี่ก็หาคนเนาะ
แม่นอยู่
เพราะว่าอ้ายผู้หนึ่งเพิ่นก็ได้ไปอยู่เฮือนเมียแล้ว
แม่นอยู่ อันพี่สะใภ้เจ้าละคนบ้านนี่บ่น้องหลา
หึ ผู้ไทย
อ๋อสาวผู้ไทยได้บ่สึ
อืมชาวผู้ไทยทางใดเด้บัด
ทางบ้านบ่สึบ่เนาะ
ผู้เป็นน้องบ้านเลย
หึเขาลืมแล้ว
อะไร
<laughs> คนบ่ได้สนใจพูดแต่ว่าสาวผู้ไทย
อ๋อแต่สาวผู้ไทยเนาะ จากผู้ไทยอาสพรจากผู้ไทยทางเสโปนบัด
แม่นอยู่ มาเปิดใจแบบนี้แม่เจ้าก็ฮู้อยู่บ่น้องละ
โดยรู้
โอ้ เพิ่นก็อยากได้ลูกเขยคือกันเนาะ
<laughs> เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอกเนาะ
<laughs> เพิ่นก็บ่ได้ว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้าว่าหนุ่มไทยอยากมาโอ้มาล้มน้องหลาหรือว่าเพิ่นอยากเอาไปอยู่พังไทยหรือว่ามีการมีงานให้ทำน้องหลาก็สิไปได้อยู่บ่
โดย
โอ
พอไปได้เพราะว่าเพิ่น้เอาลูกไผ่มาเลี้ยงแม่ได้เรียกว่าเสิร์ช น้องหลาคนนี้ก็คือว่าเพิ่นก็อยากไปไปมาๆก็ได้
เพราะว่าเพิ่นมีคนอยู่นำแล้วเนาะ
แม่นมีคนอยู่กับแม่แล้ว
คือชาวบ้านถามแม่ว่าถ้าเพิ่นถ้าล่มกันเข้าใจหั้นนะเนาะ
ถ้าล่มเข้าใจน้องหลาสมมติว่าล่มกัน
แม่นเพิ่นอยากได้น้องไปอยู่นำจังซี่นะ
แม่น แม่นอยู่
ไปนำได้เนาะ
โดย
ไปได้สามารถไปได้ขึ้นว่ะ ก็ดีคือกันแบบนี้เนาะ
แบบคนคุยได้เนาะน้องแบบมักคนแบบใด คนที่เขามาลมแบบน้องมักกะสามารถแต่งงานนำได้นี่นะคนแบบใด
ฮะ แบบจริงใจ บ่ตั๋ว บ่สูบยา บ่กินเหล้ากินเบียร์
โอ้
เป็นคนดีเว่าสั้นๆเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แต่คนจริงใจรักครอบครั้วหั่นแหละ
โอ อายุได้เนาะกะลมได้ส่ำใด
ส่ำใดก็ได้
อายุนี่บ่ฮู้กำหนดแล้วแต่สิล่มเงินถือข้อได้บ่เสิร์ชเรื่องนี้นะ
โอ้
อันบุญวาสนา
คือน้องว่าส่ำใดก็ได้นี่ถ้าว่าเป็นคน50 60 65สมมุติแบบนี้เนาะถ้าเพิ่นฮักแท้เพิ่นหวังแต่งงานนำนี่ น้องก็สิรับได้บ่
โดย
รับได้เนาะ
รับได้สมมติว่า
เว้าแท้บ่น้อง
<laughs>
ฮะ แท้เนาะ โอ้โดย
แท้ของเราเนาะ แสดงว่าใจน้องนี่ก็
เอา
สุดยอดเนาะบ่เสิร์ชเนาะ
แม่นแม่น คือเราเพิ่นก็พร้อมคือกันพี่น้องเว้าแท้
แม่นอยู่เพิ่นพร้อมเพิ่นก็พร้อม
แม่น
ถ้านุ่มใจเพิ่นก็แท้คือกันเนาะ
แม่นถ้าว่า หนุ่มๆที่เขามาลมใจเนาะชาวบ้านเนาะเพิ่นก็น้องก็
แม่นใจน้องเพิ่นก็แท้เอาเลยเอาน้องเพิ่นก็ใจคือกัน
น้องเพิ่นก็พร้อมแล้วล่ะเพิ่นน่ะ พอเพียงแต่ก็คือน้องเว้านั่นแหละบ่กินเหล้าบ่สูบยา
แม่นอยู่หักครอบครัวบ่เจ้าสู้เนาะ
แม่น แม่นแม่น คือว่าหักเดียวใจเดียวแล้วก็แม่น พร้อม
แม่น
หวังแต่งนำคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นอยู่ ถามมาขอมาแต่งเรื่องเงินขลอกขดองน้องดาสิแบบไรน้องดาสิเลือกแต่พ่อแม่หรือว่าน้องดาสิว่าเอา
มีถามแม่อย่างเดียวเลย
โอ้
เรื่องสินสอดทองหมั้นนี่ก็คือว่าถามพ่อแม่เนาะ น้องดา
ถ้าว่าลมกันเข้าใจแล้วก็เรื่องสินสอดฉันคือชาวบ้านถามกัน
แม่น
แล้วแต่แม่เป็นผู้ตัดสิน
แม่นอยู่
โอ้ เรื่องถ้าว่าน้องก็ถ้าว่าลมเข้าใจกันแล้วก็ ถ้าว่าอยู่ไสก็พร้อม
โดย
ไปทำได้
ต่างประเทศประเทศลงประเทศลาวประเทศไทยอย่างขึ้นกันสามารถที่ล่มหรือว่าถ้ามักจริงจังเข้าใจกันแล้วน้องขึ้นกับพร้อมที่ไปอยู่น้ำได้ไปมาได้เนาะแล้วแต่ความสะดวกของงานของอ้ายขึ้นเนาะ
โดย
แต่ส่วนหลายนะแบบน้องกับบักแบบ ส่วนหลายก็มักคนใหญ่กว่าอยู่แล้วแม่นว่าน้องละ
คือว่าส่วนหลายนี่มักคนมีอายุกว่า
แม่น
คนมีอายุสูงกว่า
เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็แบบยังบ่เคยมีบทเรียนประสบการณ์ยังบ่เคยแต่งงานเนาะน้องเพิ่นก็อยากมีคนที่ว่าเขามาก็อยากอยู่จนแก่เฒ่าเพิ่นได้บ่ซื่อเลยเนาะ
โดย คือที่ผ่านมานี่บ่เคยมีแฟนจักเทื่อบ่เนาะ
บ่
โอ้ยังบ่เคยลมบ่าว สิลมเป็นอยู่บ่
<laughs> ลมให้เป็นเด้อเด้อเอ้ยสิหาให้เด้อ
โอ้ โดยพี่น้องเนาะที่ผ่านมาก็ยังบ่เคยลมบ่าว หมายความว่าบ่ทันได้เคย
แบบไรน้องหลาโทรศัพท์กับแบบเด่นอันนั้นอยู่บ่แบบคนทักมากอะสามารถที่ตอบได้รวดเร็วอยู่บ่แบบใด
ตอบได้แหน่ตอบบ่ได้แหน่
มันเป็นอย่างคือเป็นนั่นน่ะน้องหละ
สัญญาณบ่แฮงบ่เนาะคือเป็นบ่ได้
บ่รู้คือกันมันเป็นนำโทรศัพท์
เป็นทางโทรศัพท์
อ๋อ เป็นน้ำโทรศัพท์แบบ แชท
ซื้อหลายปีแล้วบ่เนาะ
จื้อแต่ปีกาย
โอ้สิได้ 2 ปีนี่แล้วบ่
ซื้อไป ซื้อไปกายกับแบบโทรศัพท์ยี่ห้ออย่างเงี้ยขึ้นให้เอ้ยมึงก็ค่ะเงี้ยขึ้นบางคืนกล้องเอ้ย ยี่ห้อนี่เนาะว่าเสือยี่ห้ออย่างว่าเสือ
หยังเนาะ Samsung บ่หรือ Vivo
บ่รู้เราลืมแล้วอ้ายเป็นคนซื้อมาให้
โอ
อ๋อ้
อ้ายเป็นคนซื้อมาให้
แต่ว่าหาเวลาใส่กะแบบ มันรุ่นยี่ห้อธรรมดาเนาะบางทีก็อยากเทไว้บางเถื่อก็ถือของเวียดของจีนแน่
แม่นๆ โดย
ก็เลิกไป
โอ้ถือว่าอ้ายเพิ่นหาเงินได้แล้วเพิ่นซื้อมาให้น้อง
ปัจจุบันนี่ก็มีแต่อาศัยอยู่กับใส่กับอ้ายหลายกว่ากับพี่นางหลายกว่าเนาะ ทางเมขึ้นขายมักพริกมักพายขายผักขายหญ้าในตลาดกะเรื่องเบาภาระทางอ้ายขึ้นกะบ่ได้จักบัดผลตกผ้าลงกะบ่ได้ขายไปนี่น้องล่ะเนาะ
โดย
ค้าขายก็บ่สะดวกปานใด
คือเงินคำน้องใช้ประจำวันประจำตัวฉันเนาะใช้แบบเอาเงินมาได้จ้ะ
เอาลูกให้อ้าย บางทีอ้ายก็เอาเงินให้
โอ้ถือว่าดูแลลูกให้เพิ่นแล้วเพิ่นได้เงินเดือนมาเพิ่นก็แบ่งให้น้องใช้
ให้น้องนำ เพิ่นก็ดีเด้เนาะเสิร์ชเนาะ ให้น้องนี่ครับพี่ชอบหลานแล้วก็มีเงินขึ้นก็แบ่งให้ใช้ไปนี่น้องหล่ะเนาะ บัดที่นี่คือได้ยินข่าวไว้ว่าน้องหล่าสิบ่อยู่เฮือนน่ะบ่บัดนี้นะ
โดย
ให้แม่เลี้ยงหลานบ่บัดนี้ น้องหล่าสิไปไสบัดนี้เอ้า
ไปสวรรค์ไปเฮ็ดเวียก
โอ้ไปสวรรค์ไปเฮ็ดเวียก
น้องหล่าจะไปเฮ็ดเวียกแล้วบัดนี้เป็นเฮ็ดงานของตัวเอง
ถือว่าหากะสิออกไปหาเฮ็ดเวียกเป็นครั้งแรกบ่เนาะ
โดย
กำลังออกจากพ่อจากแม่เป็นอะไรน้องหล่านอนอยู่พุ่นเลยบ่
โดย
เวียกงานนี่เฮ็ดแนวใดกินอยู่กับเพิ่นได้จังได
กินอยู่กับเพิ่นเลย
ใครอยู่ซะเนาะ
กินอยู่กับเพิ่น
กำลังสิไปฝึกงานเป็นครั้งแรกก็สิไปเมื่อไทยน่ะน้องหล่ะ
ไปตอนแลง
เอาแหละไปตอนแรกนี่
ดีแต่มาทันเนาะ
แสดงว่าเรายังมีโอกาสน้อยหนึ่งเนาะสวะ
แม่นมีโอกาสหน่อยหนึ่งพอได้ให้อันถ่ายทำให้
แม่น
FC เบิ่งพอได้ขอเบอร์แล้วก็โอ้ร่มกันเนาะ
แม่นก็คือว่าหาเฮาได้เบอร์ได้เฟซแล้วก็ไปอยู่ไสก็ยัง ติดต่อกันได้คือเก่าเนาะสวัสดเนาะ
แม่นอยู่ สมมติว่าหนุ่มๆขึ้นมาเที่ยวมาหาแบบนี้มันขึ้นที่ต่อมาอยากให้พาไปหาน้องแบบนี้น้องก็ ต้อนรับขึ้นอยู่บ่น้องละ
โดย
แบบบ่สิไปเฮ็ดเวียกนี่เคยไปเบิ่งงานแล้วบ่เนาะเคยไปได้
ยัง
ยังบ่เคยไปเห็นจักเทื่อ
เป็น
โอ้ฮู้แต่ว่าเฮ็ดเวียกหยังซื่อๆเนาะ
โดย
แต่ว่าบ่อนอยู่บ่อนเซานี่ยังบ่เคยไปเห็น
ยังบ่เห็น จะสิอยู่ได้ส่ำใดก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึงอันนี้เนาะ
เลย
ไปเบิ่งสะกอนเพราะว่าก็ต้องเสี่ยงดวงคือว่าหั่นแหละ
เงินเดือนหลายบ่เนาะ
ประมาณ2 ล้านแหละ
โอ้ประมาณ2 ล้านเนาะ
2 ล้านก็
กินอยู่นำเพิ่น ຖືວ່າໂອເຄຢູ່ເນາະ ສະຫວັດເນາະ.
ກໍພໍໄດ້ຈຸນເຈືອຄອບຄົວໄປຢູ່ ຖືວ່າໃຫ້ຫຼາຍເລີຍກະ ຄືວ່າແລ້ວເງິນບ້ານເຮົາກໍເຟີ້ເນາະ 2 ລ້ານກໍຊື້ໄດ້ນິດໜ້ອຍ.
ແມ່ນເນາະ ອາດ 2 ລ້ານອາດຈະເປັນແບບວ່າຂັ້ນເລີ່ມຕົ້ນເນາະ ສະຫວັດເນາະ ຖ້າວ່າຢູ່ຫຼາຍປີດົນແລ້ວ ເພິ່ນອາດຈະຂຶ້ນໃຫ້ກໍມີ.
ແມ່ນຢູ່ ຖ້ານ້ອງຂະຫຍັນໝັ່ນພຽນ ເພິ່ນເບິ່ງການງານວ່ານ້ອງເຮັດດີເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮັດດີບໍ່ ຂາຍດີ ເສີບດີບໍ່ ເພິ່ນກໍຂຶ້ນໃຫ້ ເພິ່ນກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງໃຫ້ໄດ້ງານດີໆເນາະ.
ໄປເທື່ອນີ້ນີ້ຈະເປັນຄັ້ງແລກທີ່ອອກແຕ່ເຮືອນໄປຫາງານທຳ.
ໂດຍ.
ບໍ່ຄິດຢາກໄປໄທບໍ່ເນາະ?
ກໍຄິດຢາກໄປຢູ່.
ກໍຄິດຢາກໄປຢູ່.
ມີບໍ່ພີ່ນ້ອງຢູ່ໄທນ້ອງຫຼ້າ?
ມີແຕ່ອ້າຍໄປເຮັດວຽກຢູ່ໄທ.
ອ້າຍຄົນທີ່ວ່າໄປເອົາເມຍ ໂດຍ ໄປຢູ່ກັບເມຍເນາະ. ບັດນີ້ນີ້ເພິ່ນເຮັດງານຫຍັງຢູ່ພຸ້ນນະນ້ອງຫຼ້າ?
ຕອນນີ້ເພິ່ນຍ້າຍງານ ຕອນນັ້ນເພິ່ນເຮັດກ່ຽວກັບແອ ແຕ່ຕອນນີ້ບໍ່ຮູ້.
ຄຳໄປແບບຊັ້ນນ້ອງຫຼ້າກໍໄປກັບເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄດ້ບໍ່ຊື່ ເພິ່ນເຮັດກ່ຽວກັບແມ່ງານຜູ້ຊາຍເນາະ.
ໂອ້ ຕ້ອງຕິດແອ ຊ່າງແອວ່າຊີ້ບໍ່ ລ້າງແອວ່າຊີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້
ເພິ່ນຍ້າຍງານ ບັດທີນີ້ຄຳມີງານກະ ຄຳນ້ອງຫຼ້າມີເງິນເຮັດບັດເຮັດເບີແບບນີ້ກະ ສາມາດໄປນຳເພິ່ນໄດ້ຢູ່ເນາະ. ນ້ອງຫຼ້າພໍດີໄດ້ເຮັດງານຢູ່ບ້ານເຮົາຖ້າເນາະ ບ່າວເສີດ. ຖ້າມີເງິນກະນ້ອງກະເຮັດບັດເຮັດຫຍັງໄວ້ ມີໂອກາດກໍໄດ້ໄປ.
ເອກະສານໄວ້ເຮັດບັດ ຖ້າໄດ້ບັດອອກແລ້ວກະ ຖ້າມີເງິນທີ່ຈະພໍຄ່າລົດເນາະ ສະຫວັດເນາະ. ແມ່ນຢູ່ ກະໄປ.
ແມ່ນຢູ່ ບັດນ້ອງ
ຄືຈະໄປຢູ່ ໄປໄທກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນຢູ່.
ແຕ່ວ່າບໍ່ພໍທີ່ຈະເຮັດບັດ.
ຍັງບໍ່ມີເງິນພ້ອມເຮັດບັດ ເຮັດໄປໄທກໍລົງທຶນຕອນແລກເນາະ. ແມ່ນ. ລົງທຶນເຮັດບັດແດ່ ຄ່າລົດຄ່າລາງ ເພື່ອໄປກໍເພື່ອຢູ່ເພື່ອກິນເດ້ ເພື່ອເລີ່ມຕົ້ນ
ເພື່ອໄດ້ເງິນເດືອນເນາະ ສະຫວັດເນາະ.
ແມ່ນ ເພື່ອໄດ້ເງິນເດືອນອີກ. ໂອ້ ບັດເດືອນຕໍ່ມາກໍໄປຕໍ່ບອກຕໍ່ບັດອີກໄດ໋ຫຼ້າເອີຍ ຫຍຸ້ງຍາກຄືກັນ ລົງທຶນເຮັດຫຍັງກັນເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ແຕ່ກະຄຳໄປພຸ້ນກະຄຳເງິນເດືອນດີກະພໍໄດ້ເກັບໄດ້ກຳແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ໄປນີ້ຊິບໍ່ຄິດຮອດແມ່ບໍ່ໄປ?
ຄິດຮອດແຫຼະ.
ຄົນບໍ່ເຄີຍປະແມ່ຊັ້ນຕິ.
ບໍ່ເຄີຍອອກແຕ່ເຮືອນ. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຫ້າມບໍ່ນ້ອງ ແມ່ກໍໃຫ້ໄປບໍ່?
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຫ້າມ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຫ້າມເນາະ.
ເພາະວ່ານ້ອງກໍໃຫຍ່ແລ້ວ ກໍໃຫ້ໄປຫາບົດຮຽນເນາະ.
ແມ່ນໆ ວ່າແຕ່ຖ້າເຮົາບໍ່ຊອກເຮົາບໍ່ຫາກໍຊິບໍ່ໄດ້ໃຊ້ບໍ່ໄດ້ຈ່າຍເນາະ.
ແມ່ນຢູ່.
ໄປຈະມາພົບຜູ້ບ່າວຫຼໍ່ໆ ບໍ່ຈັກ.
ແບບວ່າທາງເອື້ອຍຊິໄປແຈກເບີໃຫ້ FC ນີ້ ນ້ອງຫຼ້າກໍພໍມີເວລາລົມຢູ່ບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ໂດຍ.
ກໍລົມເອົາຍາມຄືນເລີກງານ ຫຼືວ່າຊິເຂົ້າງານແບບນີ້ກໍບອກເພິ່ນເນາະນ້ອງຫຼ້າ. ແບບເວລາຕ້ອງຕອບເພິ່ນວ່າເຮັດງານເດີ ເວລານັ້ນເວລານີ້ກໍບອກເພິ່ນເນາະ. ບາງທີ FC ຫຼາຍໆທ່ານໄດ້ເວົ້າເສີດກໍມີແຕ່ວ່ານ້ອງບໍ່ຕອບແຊັດ ບໍ່ຕອບຫຍັງ ແບບກໍຕ້ອງເຂົ້າໃຈເພິ່ນເຮັດງານເນາະ.
ແມ່ນ.
ເວລາມາກໍຢາກພັກຜ່ອນແດ່ແບບນີ້ນ້ອງຫຼ້າເນາະ. ຖ້າຮັກກັນແທ້ແທ້ກໍຕ້ອງເຂົ້າໃຈກັນ ເວົ້າງ່າຍໆ.
ໂອ້ ໂດຍ โดยพี่น้องถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยล่ะเนาะ
<laughs> สิเป็นอะไรเด
สิอยู่ได้อยู่บ่
้ รอรุ่นตามตอนต่อไปเนาะ
แม่นถ้า FC อยากมาหาอยากไปหาบ่น้องเฮ็ดเวียกได้ซั่นเนาะให้ไปอยู่บ่
โดย
เพราะว่าเอ้ยก็สินำไปเนาะพา
ไปได้เนาะ
FC ไปหาถ้า FC อยากไปเนาะว่าเสิร์เนาะ
แม่นเดี๋ยวสิไปอุดหนุนเพิ่นเพิ่น
แม่นอยู่
ก็สิได้ฮู้ว่าน้องขายหยังเนาะสวัสดีเนาะ
แม่นอยู่สิอยากคู่คือกันเฮากะว่าน้องขึ้นเฮ็ดแนวใดเฮ็ดงานแบบใดเนาะ
แม่นแม่นแม่น โอ้โดยโดยโดย
น้องก็เป็นคนผิวขาวหุ่นอวบ คือสิถือใจสเปคหนุ่มๆหลายๆคนเนาะเฮาเสิร์
โดยโดยโดย
ความสูงน้องเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้บ่จื่อละ ตอนนั้น 155
<laughs>
อ๋อ
โอ้
ตอนนั้นบ่ แต่ตอนนี้ก็คือสูงเพราะว่าเพิ่นกำลังวัยใหญ่อยู่ยังบ่ได้สุดซำนี้เนาะ
แม่น แม่น 160จังว่าได้อยู่บ่จักเนาะสวัสดี
แม่นอยู่460เพราะว่าสูงกว่าเอื้อยเด้นี่ <laughs> สูงกว่าเอื้อยได้นี่เอ้ยเบิ่งนี่นะ
<laughs> โดยโดยสวัสดีสูงเท่าสวัสดี
สวัสดิ์สร้างสูง150ปลายนึงได้ใช่ป่ะนะบ่ฮอ้ด60ซ้ำ
โอ โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่า17 18ก็ยังสิเติบโตขึ้นอีกอยู่เนาะสวัสดีเนาะ
ยังสิเติบโตอยู่ฮอด20หรือว่าฮอด20ผู้ใดจังสิใครสิหยุดบัดนี้เนาะ
ผู้ที่ทักเข้ามาเนี่ยน้องจักปีสะอายุเพิ่น
30 ปลาย 40 ปลายละ
ผู้ทักเข้ามาคุมื้อนี่เนาะ
ยังบ่มีบ่ล่ะ5-60ยังบ่ทันมี
โอ้
อ๋อยังบ่ทันมี 5-60
ถือว่า เป็นผู้บ่าวยังหล่ออยู่เนาะ โดย
<laughs> ถือว่าหนุ่มในรุ่นนี้เนาะว่าเสิร์เนาะ
โดยโดย
ถือว่ากำลังสร้างสานะ
เออโดย แต่ คือน้องว่าก็นี่ซำใดก็ได้น้องนะเนาะนี่บ่เสิร์ชตั้งไว้ให้ซะ
แม่นอยู่
ซำใดก็ได้คือมันสิสูงโพดเนาะชาวบ้านเนาะ
ก็ประมาณอัน
จาก65ลงมา
65ลงมาเนาะบัดนี้เนาะเอื้อยว่า 65ลงมานี่จะโอเคอยู่สำบัด 70 แล้วบ่ไหวเอื้อยก็โอ้ยบ่ไหวแล้วเอื้อยน้องละเอ้ย
โดยโดยโดย จะโอเคอยู่เนาะ แม่นแม่นแม่น
จังได๋สิว่าโอ้ยเอามาส้มกันเขาของน้องน้ำไปอีกล่ะ
สมมุติน้องไปเฮ็ดเวียกนี่เขาเห็นคลิปเนาะชาวบ้านเนาะเห็นน้องเปิดใจไปสินะ
โดย แม่นอยู่
คนลาวเฮาเนี่ยบ่น้องเฮ็ดเวียก เขาอยากร่วมอยากคุยได้ซั่นเนาะก็คุยนำเพิ่นคือกันได้บ่
โดย
ก็บ่ติเนาะ บ่ได้ว่าแต่คนไทยใส่ โอ
ก็คุยลองเบิ่งเนาะล่ะเนาะจังเทื่อเนื้อคู่เฮาอยู่ลาวบ่อยู่ต่างประเทศบ่อยู่ไทยบ่แบบนี้
้ โอ้
มันสิถือข้อกันเองดอกทำมันแม่นเนื้อคู่น่ะเนาะ
ถ้าเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันเด้อซั่นเนาะก็สิล้มบ่
ลมอยู่
ล้มอยู่เนาะ
บ่มีปัญหาเรื่องราวเขาเดียวเพิ่นกระดมน้องคนนี้น่ะเนาะ
แต่ว่ารุ่นราวคราวเดียวก็ล้มอายุ
เพราะว่า
ซ้ำที่น้องเว้ามาก็ล้มได้คุยได้
น้องเพิ่นบ่เคยลงบ่าวเพิ่นว่าเพิ่นยังบ่เคยไปทางใด้เลี้ยงแต่หลานเนาะซะเนาะ
บ่มีปัญหา โอ ถือว่า ที่ผ่านมาก็บ่เคยมีแฟนก็เลยอยากมีแฟนลองเบิ่ง ถ้าว่าเพิ่นพร้อมน้องก็สิพร้อมคือกัน โอ้
<laughs>
โดยโดยโดยพี่น้อง
โอ้คำเลี้ยงหลานนี่เนาะคำเคยมีแฟนนี่คำมีลูกนี่ถือว่าโอเคเยี่ยมยอดเลยเนาะเพราะว่า
มีประสบการณ์แล้ว
มีประสบการณ์เลี้ยงเด็กน้อย
โอ้
หายากได้วัยรุ่นแบบว่าแบบนี้นะว่าเสิร์ชเลี้ยงเด็กน้อยนะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะ
โดยโดยโดย
เพิ่นนี่ก็ถือว่าเพิ่นเลี้ยงได้โอเคนี่
โดยที่ว่าแม่ก็ ขายเครื่องอ้ายก็เฮ็ดเวียก
โดย
น้องก็เฮ็ดหน้าที่เบิ่งหลาน โอ้
<laughs> วันนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่แม่เนาะวันนี้อันน้องก็สิไปเฮ็ดงานเบิดบัดนี้เนาะให้มี
บัด แม่นี่จักปีแล้วเนาะ
40 ປາຍ 45 46 ແລ້ວ.
ໂອ້ 45 46.
ເພິ່ນກໍຍັງແຂງແຮງຢູ່ຫວານ້ອງຫຼ້າ? ຍັງແຂງແຮງຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ເນາະ 45 46 ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍຍັງແຂງແຮງຄືວ່າແຫຼະ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດນາກໍທຳມະດາເນາະ ສະຫວັນເນາະ.
ແມ່ນຢູ່.
ເຮົາກໍເຮັດ
ບໍ່ໄດ້ທຸກວຽກ
ຄ້າຂາຍກໍພໍໄດ້ໃຊ້ຈ່າຍຊື້ຢູ່ຊື້ກິນ. ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍຖ້າມີຄວາມສົນໃຈຢາກໂອ້ຢາກລົມ ຫຼືວ່າຢາກລຶ້ງຢາກເຄີຍກັບນ້ອງເພິ່ນເນາະ ສະຫວັດ
ແມ່ນ ທັກທາຍເຂົ້າມາໄດ້.
ທັກທາຍເຂົ້າມາ ນ້ອງເພິ່ນກໍຄືແຈກເຟສແຈກລາຍ ເປີດໄຟຂຽວຕ້ອນຮັບໜຸ່ມໆເຂົ້າມາຢູ່ປັດຈຸບັນ ແມ່ນຢູ່ ກໍຍັງບໍ່ທັນປິດ ເປັນວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຕ່ຄົນຄຸຍກໍພໍມີທັກເຂົ້າມາຫາຢູ່ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ທັນເປັນແຟນລະວ່ານ້ອງ.
ຍັງບໍ່ທັນເປັນແຟນນະ ກໍນ້ອງກໍຄືວ່ານ້ອງຕອບໄດ້ແດ່ບໍ່ໄດ້ແດ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ແມ່ນ ຄືໂທລະສັບ
ໂທລະສັບຄ້າງເນາະ.
ບໍ່ຄ່ອຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ກໍບໍ່ສະດວກປານໃດໃນການແຊັດໃນການລົມ.
ຖ້າໂທໄດ້ຊະນ້ອງຫຼ້າ?
ໂທໄດ້ຢູ່.
ແຕ່ວ່າຫາກເວລາແຊັດນີ້ຢາກຄ້າງບໍ່? ພິມຍາກເອີເດີ ຫຼືແບບໃດນ້ອງຫຼ້າ?
ໂດຍ ມັນພິມຍາກ.
ໂອ້ ແບບພິມຍາກ.
ເປັນພິມແບບມີບັນຫາເນາະ.
ຖ້າວ່າໂທນີ້ກໍສະດວກຄຸຍຢູ່ເນາະ ຄຸຍສະດວກຢູ່.
ທັງທີ່ເນຍພິມນະຄັກວ່າເສີ ບາງທີນ້ອງເພິ່ນເຮັດງານເນາະ ບັດໂທມາເລີຍນ້ອງກໍເພິ່ນກໍບໍ່ສະດວກເດ້ວ່າເສີ.
ແມ່ນໆ
ນ້ອງເຮັດງານສຽງດັງເນາະ ຖ້າພິມກໍພໍໄດ້ພິມແລດໆໄປ ພໍໄດ້ຢອດໄປວ່າ ເອີ ເຮັດວຽກເດີຊັ້ນຊີ້ນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍຊິງ່າຍກວ່າເນາະນ້ອງຫຼ້າ. ແຕ່ນ້ອງຫຼ້າກໍອ່ານພາສາໄທຮຽບຮ້ອຍ ເປັນເບິດ.
ໂດຍ.
ພາສາໄທອ່ານໄດ້ເນາະນ້ອງ ຂຽນໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ໂອ້
ຖືວ່າເກັ່ງພໍສົມຄວນເນາະ.
ຖືວ່າການສຶກສານີ້ ມ.1 ກໍອ່ານໄດ້ຂຽນໄດ້ພາສາໄທ ຖືວ່າໂອເຄເນາະ ສະຫວັດເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນໄປເຮັດງານ ກໍຂໍໃຫ້ມີຄົນຮັກຄົນແພງເນາະນ້ອງຫຼ້າເນາະ. ໃຫ້ຄົນຮັກຄົນແພງໄປເຮັດງານ ເຮັດເປີດໃຈມາ ໃຫ້ມີຄົນຮັກຄົນແພງ ໃຫ້ມີຄົນມາໂອ້ມາລົມຖືກໃຈເນາະ ບ່າວເສີດເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ຄືໄປເຮັດງານພຸ້ນນີ້ ຄົນແຖວບ້ານດຽວກັນກັບນ້ອງກໍມີບໍ່ເນາະ ໄປນີ້ນະ?
ຮະ?
ມີໝູ່
ຄົນໝູ່ບ້ານດຽວນີ້?
ໄປກັບໝູ່.
ອໍ
ໄປກັບໝູ່ເນາະ.
ເພິ່ນມີໝູ່ໄປ.
ຖືວ່າຢູ່ພຸ້ນມີໝູ່ໄປເຮັດແລ້ວບໍ່ ຫຼືແບບໃດ?
ຍັງ ຊິໄປພ້ອມກັນ.
ໂອ້ ໄປກັບໝູ່ ຊິໄປພ້ອມກັນນີ້ເນາະ.
ລອງງານ ລອງງານໃໝ່ເບິດເລີຍນະ.
ຖືວ່າໄປນຳກັນກໍແມ່ນຊິໄປເຮັດງານໃໝ່ເບິດ.
ໂດຍ.
ໂອ້
ທຸກກໍທຸກນຳກັນ ອັນແບບລຳບາກກໍລຳບາກນຳກັນ ວ່າແນວໃດກໍໄປນຳກັນເນາະລະ ນອນນຳກັນ.
ກໍໂອເຄເນາະ ສຳລັບມີໝູ່ເນາະ.
ໃຄແນ່ມີໝູ່
ໄດ້ລົມໄດ້ເວົ້າໄດ້ປຶກສາກັນ.
ແມ່ນຢູ່.
ເຖິງເຮົາຈະໄປຢູ່ຖິ່ນອື່ນກໍຕ່າງຖິ່ນກໍຢ່າມັນເນາະ ແຕ່ກໍເຮົາມີໝູ່ມີເພື່ອນ
ໄດ້ຄຸຍກັນ
ໄດ້ລົມໄດ້ຄຸຍກັນ ມີວຽກຫຍັງກໍປຶກສາກັນ ແລ້ວກໍໂອເຄແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໄປຢູ່ ຄັນເປັນໝູ່ ໄປເປັນໝູ່ເນາະ.
ໂດຍ
ເປັນຈັ່ງໃດ ທີມງານເຮົາກໍຊິໄດ້ອັນ ເອົາເບີກັບເອົາລາຍເມືອແຈກໃຫ້ເນາະ ບ່າວເສີດເນາະ ບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍໄດ້ໂອ້ໄດ້ລົມກັບນ້ອງເພິ່ນ ກໍເປັນເວລາກໍໂດນນານເຕີບ ໄດ້ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນໄດ້ພັກຜ່ອນເມືອໄປເຮັດງານຊິບໍ່ທັນເນາະ ຕອນນີ້ກໍ
ກະກຽມໄປເນາະ.
ກຽມໄປແລ້ວ. ໂດຍ ໂອກາດໜ້າເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເນາະ ນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ຊິໄປທາງສະຫວັນພຸ້ນແຫຼະບັດ.
ໂດຍ ໂດຍ ຄລິບໜ້າ ຄລິບໃນເພິ່ນແຫຼະ FC
ໂດຍ ໂດຍ
ຂໍມາ ແຕ່ເອື້ອຍກໍຊິນຳໄປຮອດສະຫວັນເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນໂຊກດີເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ.
โดยเนาะ สาววาสนาก็ได้มาอัปเดตทางน้องหลิงเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ น้องหลิงก็อายุ 18 ปี พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องเพิ่นก็เปิดใจ สาวโสดเปิดใจครั้งแรก สาววาสนาก็มาเป็นครั้งแรกเนาะ ถ้าหนุ่มๆสนใจจังใดก็ทักทายเข้ามาหาได้ สาววาสนาก็จะได้เอาเบอร์เอาเฟซเอาไลน์เพิ่นเนาะ เมือแจกให้ หรือว่ามื้อนี้เพิ่นก็สิไปเฮ็ดงานมื้อนี้เนาะ อยู่สะหวัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าหนุ่มๆอยากให้ไปหา หรือว่าอยากมาเที่ยวหาก็มาได้เด้อ ถ้ามาบ่ถืกก็ติดต่อทางสาววาสนาได้เนาะ สิแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สิได้มาทำความรู้จักกับทางน้องเพิ่นเนาะ น้องเพิ่นก็เป็นผู้ขาวๆอวบๆเนาะ ถือว่าหน้าตาหุ่นห้อยใช้ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าโอเคเนาะ ทางน้องเพิ่นก็เป็นสาวขึ้นใหม่ แต่ก็บ่ได้ไปทางใด บ่เคยไปทำงานทางใด ก็มีแต่ว่าเลี้ยงหลานอยู่ในบ้านเนาะ บ่เคยออกไปทางนอก ก็เลยบ่มีผู้บ่าวลมว่าซั่นว่าเนาะ ก็เพิ่นก็อยากเปิดใจหาหนุ่มๆมาคุยลองเบิ่ง ก็อยากมีครอบครัวลองเบิ่งเพิ่นว่าเนาะ เพื่อจะแบบลมถืกใจกันแล้วก็จะได้แต่งงานกันหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าบ่ถืกใจก็จั่งว่ากันอีกเรื่องหนึ่งเนาะ เป็นจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่น ให้มีคนมาฮักมาแพง หรือไปทำงานทำการก็ขอให้มีแต่คนฮักแพง ให้ได้งานการดีๆเนาะ สาววาสนาก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง FC หลายๆเนาะ ที่ติดตามรับชมคลิปแต่ต้นจนจบ ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อเนาะ สาววาสนาก็สิขอตัวล่ำลากลับบ้านซะก่อนบัดนี้เนาะ เจอกันในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ส่วนมื้อนี้สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ